พ่อโพสต์วอนช่วยตามหาคนขับชนเด็กหนึ่งขวบเสียชีวิตแล้วหนีผ่านมาเกือบเดือนแล้วยังตามตัวคนขับรถไม่ได้วอนสังคมช่วยแชร์ตามหาตัวคนผิดมารับโทษ พร้อมบอกว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาคนทำผิดมารับโทษเพื่อคืนความเป็นธรรมให้ลูกสาวไปสู่สุคติโดยคุณพ่อได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว Watercock บิวเคเป็นรูปภาพวันเกิดเหตุและรูปภาพรถที่ขับชนลูกน้อยพร้อมแคปชั่นตามหา ตามหารถชนแล้วหนีเด็กหนึ่งขวบเก้าเดือนเสียชีวิตแม่ได้รับบาดเจ็บ รบกวนใครมีกล้องหน้ารถเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ใกล้เคียงเส้น สามร้อยสี่สิบสี่ แกลง บ้านบึง ขาเข้ากมหกสิบสี่ กมห้าสิบหนองเสือช้างหรือมีข้อมูลรถดังกล่าวช่วยแชร์ ช่วยติดต่อกลับด้วยครับผมขอบพระคุณอย่างสูงโทร ศูนย์ เก้า เก้า ถึง สี่ เจ็ด สาม สอง สอง เจ็ด สี่ และเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ถึง สอง เจ็ด สี่ ห้า ห้า สาม ห้า ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม เรื่องอุบัติเหตุเฉี่ยวชนจะยอพ่วงข้างมีผู้เสียชีวิตเหตุเกิด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่เกิดเหตุถนน สามร้อยสี่สิบสี่ กมห้าสิบเจ็ด แปดร้อย แกล้งบ้านบึงขาเข้าบ้านบึงหมู่หนึ่งตำบลเขาซัก อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีเวลาเกิดเหตุ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรถเฉี่ยวชนแล้วหลบหนีคู่กรณีไม่ทราบลักษณะรถและทะเบียนทำให้เด็กหญิงพิญญาพัฒน์ หรือน้องน้ำหนึ่งเสียชีวิตที่เกิดเหตุส่วนแม่เด็กเจ็บหนักส่งโรงพยาบาลชลบุรี คนเป็นพ่อกอดร่างลูกสาวร้องไห้จะขาดใจวอนคนขับมามอบตัวรับผิด โดยก่อนหน้านี้พ่อได้โพสต์เศร้าถึงลูกสาวอยู่เสมอตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นและพยายามตามหาตัวคนขับรถบรรทุกคันดังกล่าวให้มารับโทษเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับลูกสาวที่ถูกพรากจากไปอย่างไม่มีวันได้หวนกลับ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ่อได้โพสต์รูปและคลิปน้องน้ำหนึ่งพร้อมข้อความว่าพ่อต้องตามหาวิธีไหนลูกถึงเจอคนชนหนูคนชนเขารู้ตัวแล้วและเขาไม่สงสารหนูเลยเนาะ ถ้าเกิดกับครอบครัวเขาเขาจะทำยังไงจะคิดยังไง วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ่อโพสต์อีกครั้งว่าลืมตามาอีกวันที่คิดถึงหนูสาธุ พ่อจะรอหนูมาเกิดเป็นลูกพ่อนะลูกคนชนมามอบตัวเถอะโทษหนักจะได้เบาบางลง วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ่อโพสต์ว่าเป็นไงบ้างเนาะน้ำหนึ่งหมูน้อยของพ่อขาดเหลืออะไรก็มาเข้าฝันนะลูก พ่อทำบุญให้เรื่อยๆอยู่ และหลังเป็นข่าวพ่อได้แชร์โพสต์ข่าวจากเพจต่างๆพร้อมบอกลูกว่าตอนนี้มีคนใจดีช่วยแชร์เรื่องราวของหนูเพื่อตามหาคนผิดมารับโทษ พ่อไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะลูก พ่อจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาความเป็นธรรมให้กับหนูหมูน้อยน้ำหนึ่งพลังโซเชียลคนใจบุญทั้งหลายที่สงสารหนูมาช่วยหนูแล้วนะลูก นางฟ้าตัวน้อยน้ำหนึ่งสู้ภพภูมิที่ดีนะลูกคนชนรู้ตัวแล้วมามอบตัวเถิดสถานีตำรวจภูธรหนองใหญ่ชลบุรีกลับมาคุยกันเถอะครับ